สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้จะมาเล่าสู่กันฟังพอดีมันมีบทความบทความหนึ่งนะครับใน เครดิตบทความก็จากเว็บไซต์ลงทุนแมนนะพอดีได้ไปอ่านเจอ นะครับมันเป็นบทความที่น่าสนใจนิดนึงที่เกี่ยวกับกรณีศึกษาวิธีเอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์โดยไม่ต้อง IPO นะครับ เออพออ่านแล้วมันสะดุดตาดีว่าเฮ้ยมันทำได้อะนะฮะโดย <laughs> เอาบริษัทเข้าตลาดโดยไม่ต้อง IPO นะครับผมก็ได้มาอ่านดูแล้วคร่าวๆนะฮะจะมาสรุปสั้นๆง่ายๆให้ฟังในคลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้า IPO เนี่ย มันจะมีบริษัทอยู่บริษัทหนึ่งที่ เป็นชื่อย่อว่า เอส พี เอ ซี นะฮะ นะชื่อเต็มก็คือ เอส พี เอ ซี เนี่ยย่อมาจาก Special Purpose Acquisition Company นะฮะ เป็นบริษัทที่จะซื้อหุ้นของบริษัทที่จะเข้าตลาดก่อน นะครับ นะ หลักการง่ายๆก็คือบริษัทเนี้ย ไอชื่อย่อ เอส พี เอ ซี เนี่ย เป็นบริษัทที่จะซื้อหุ้นบริษัท หนึ่งนะยกตัวอย่างเป็นบริษัท A แล้วกันก่อนเข้าตลาด นะครับ หลังจากบริษัท เอส พี เอ ซี เนี่ยซื้อหุ้นบริษัท นี้แล้ว ก็จะเอาเข้าสู่กระบวนการ เข้าตลาดหลักทรัพย์โดย อัตโนมัตินะครับ นะแสดงว่าบริษัท A สมมุติเรามีบริษัท A ที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ แต่ว่ามันใช้กระบวนการ ยุ่งยากแล้วก็ ใช้ระยะเวลานานนะครับในการเข้าตลาด เราต้องการ shortcut อย่างรวดเร็วเราก็ขายให้กับบริษัท ในกลุ่มที่เป็น เอส พี เอ ซี เนี่ยฮะ แล้วบริษัท เอส พี เอ ซี เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาหุ้น ของบริษัทเราเองเนี่ยไปเข้าในตลาดเอง นะครับเออนี่ นะจากอันที่อ่านกรณีศึกษาเนี่ยมันก็น่าสนใจมากนะครับ ว่าเออมันทำได้แล้ว นะฮะ นะมันก็มีตัวอย่าง กรณีศึกษา เยอะแยะเลยว่า <laughs> บริษัทเล็กๆนะครับก็สามารถเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้โดยใช้วิธีนี้ได้นะฮะ เออมันน่าสนใจดีนะครับ นะก็มีเคสตัวอย่าง ยกตัวอย่าง Airbnb เจ้าของแพลตฟอร์ม ที่พัก ปกติจะเข้า IPO ปี สองพันยี่สิบ แต่มีโควิดนะฮะก็เลยเลื่อน IPO ไป ก็เลย เอ่อ เข้าตลาดผ่านบริษัทที่เรียกว่า เอส พี เอ ซี นะ แล้วก็มีเงินมาลงทุน อืม นะครับ บริษัทที่เป็น เอส พี เอ ซี นี่ก็มี ข้อจำกัดนะครับที่เขาบอกนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะ ถูกกำหนดให้มีอายุเพียง สอง ปี นะครับ แล้วก็ เจ้าของบริษัทที่เป็น เอส พี เอ ซี เนี่ยต้องมีเครดิตนะครับ นะต้องมีเครดิต แสดงว่ากลุ่มที่เป็น สตาร์ทอัพ ก็สามารถที่จะขายหุ้นบางส่วนให้กับกลุ่มบริษัทที่เป็น เอส พี เอ ซี จากนั้น ก็มีเม็ดเงินมาลงทุนฝั่ง เอส พี เอ ซี เขาก็จะไปทำ เข้าตลาดเองนะครับ โดยกระบวนการของเขานะครับ อืม นี่ก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษานะครับ เป็น เรียกว่าเป็นกรณีศึกษาเข้าตลาดหลักทรัพย์โดยไม่ต้อง IPO นะ เคสนี้ก็ <laughs> ถือว่าน่าสนใจนะครับ ก็มาแชร์เล่าสู่กันฟัง นะเดี๋ยวถ้ามีคลิปข่าวสารอะไรอัปเดตต่อไปก็เดี๋ยวผมจะลงใน YouTube Channel นะครับ สวัสดีครับ